สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนครับผม พบพ้อครับโพนป่าไผ่ชาแนลพี่น้อง ภาพบรรยากาศยามแลงๆครับ หว่านข้าวไว้ก็บ่ค่อยเกิดพี่น้อง แต่ไถหว่านใหม่ครับโซนทางพุ่น ไถหว่านใหม่ ฝนตกมาก็เพราะส่ำนั้นล่ะพี่น้อง แถวนี้ยังแห้งๆอยู่เด้อครับ ข้าวพวกหนึ่งหว่านไว้กำลังเกิดครับ บรรยากาศยามแลง ฝนกำลังสิมาครับจักสิตกบ่ตกเด้อนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ยามแลงครับ คือสิบ่เห็นดอกเนาะหน่วยบักหว้า ซูมสิเห็นบ่น้อ ซูมให้พี่น้องเบิ่งกันนะ โอ้ บ่เป็นตาพี่น้อง มารอเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำครับ ว่าสิถ่าย ช่วง ไถนาหว่านข้าวใหม่ให้พี่น้องเบิ่งก็ ลืมครับพี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะมาเก็บภาพบรรยากาศยามแลงๆ ให้พี่ให้น้องได้รับชมครับ ทางทุ่งไร่ทุ่งนาทางอีสานมีล่ะพี่น้อง คลิปนี้มันสิเป็นคลิปสั้นๆเด้อครับเด้อ บ่ยาวดอกพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับ เก็บภาพบรรยากาศยามแลงๆให้พี่น้องเบิ่ง น้ำสาก็บ่ทันได้เต็มเด้พี่น้อง โอ้กำลังมาครับฝน ลมทั่งขึ้นมาแล้ว พวกหนึ่งก็เหลือไว้ถ้าดำครับ พวกที่จ่งไว้นี่ก็จ่งไว้ถ้าล่ามงัวล่ามควายพี่น้อง มาเบิ่งน้ำสาครับน้ำสา น้ำสาก็บ่ทันได้เต็มบกจนสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลายดอกครับพามาเบิ่งบรรยากาศ ซอมเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ ภาพบรรยากาศยามแลงๆ แถวนี้พอได้ล่ามงัวล่ามควายครับพี่น้อง จงไว้ ไปจะดำ จักยามใดล่ะจั่งสิมีน้ำดำ บ่มีก็สิได้สักหลุมเอาแหละ คลิปนี้ขออนุญาตไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝนกำลังมาครับ ภาพบรรยากาศยามแลงๆ เก็บวิวเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้รับชมครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ